สวัสดีครับพบกับอึ่งรถไถซิ่ง channel ครับบ้านเขาบ่เกิดครับ <coughs> ตายตาย ได้บ่ละพ่อ ฮะ อีหยัง เกียร์ไหน
เกินตั้งเลยละน้องเอาไว้
เออ น่าจะหวานตมครับผม ข้าวไม่เกิดดู ข้าวไม่เกิดครับ หวานใหม่ครับ ไปย่างน้องรถไถเจ้าของ บ้านแม่งหลายหลายรอบนี่ล่ะ โอ้ เอา ครับมาดูยันม่า57ครับลงตมครับ หวานไหมครับเขาบ่เกิดครับผม หวานเจอฝนครับผม